ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นเหนียวนุ่ม อร่อย ยำเองกินเอง อร่อย นานๆกินยำที เมื่อก่อนเราจะยำแบบ <laughs> ใส่วุ้นเส้นเยอะๆใส่หมูนิดเดียวเนาะแต่ตอนนี้นะคะเราต้องใส่โปรตีนเยอะๆเราก็ใส่วุ้นเส้นไม่ต้องเยอะ มาดูว่าจะหมดไหม อร่อย ไม่ต้องคิดเยอะมีอะไรก็ใส่ใส่ไป ปรุงรสก็ปรุงตามใจชอบ <laughs> เปรี้ยวหวานมันเค็มอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่ตามนั้นเลย วันนี้ใส่ น้ำมันมะพร้าวด้วย ตอนรวนหมูใส่น้ำมันมะพร้าวมันเลยมันๆเนี่ย รู้สึกมันมันๆหน่อย ไม่ค่อยมีผักเนาะยำวุ้นเส้น ยุคกักตัวกินง่ายอยู่ง่าย อะไรก็กินกินเข้าไปเถอะไม่ค่อยได้ทำอะไรกินมากเดี๋ยวอ้วน สุดละ ชมตัวเอง แซ่บแซ่บ วันหยุดกินอะไรกันบ้างคะ กักตัวอยู่บ้านกินอะไรกันบ้าง มาม่าที่ซื้อไว้ใกล้จะหมดแล้ว 3ห่อใหญ่ปกติไม่ค่อยกินมาม่า มันไม่รู้จะกินอะไร คิดอะไรไม่ออกก็ทำมาม่ากิน กินไปกินมาน่าจะเป็นมาม่าละ ตอนนี้น่าจะเป็นมาม่าละ อีกตั้งหลายวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห โอ้โห อีกตั้ง10กว่าวัน เราต้องกักตัวช่วยชาติ อีกตั้ง10กว่าวัน หลังจากนั้นชาติจะช่วยเราไหม เพราะเราจะตัวจะแตก <laughs> นึกสภาพเนาะ เหมือนแบบว่า เหมือนหนอนที่อยู่ในรูอะ ถึงเวลาต่างคนต่างออกมาจากรู มันจะเกิดเหตุการณ์แบบออกไม่ได้ไหม มันอ้วนแล้วมันออกไม่ได้ไหม โอ้ นึกภาพไม่ออกเลย บางคนอาจจะเจอปัญหานะ ใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะคะ วางแผนให้ดี วางแผนให้ดี นึกไม่ออกเลย ถ้าถึงวันที่ต้องไปทำงานแบบปกติทุกวันน่ะ บางคนอาจจะต้อง โอดครวญเรื่องเสื้อผ้ากันนิดนึงนะจ๊ะ ถ้ากินแบบนี้เชื่อเลยค่ะ ไม่รอด <laughs> ไม่ใช่ไม่อ้วนนะ ไม่รอด คราวนี้เหลือแต่หมูละ วุ้นเส้นหมดแล้ว เอาไงล่ะทีนี้ ต้องกินช้าๆแล้วเพราะมันเป็นแต่หมู เฮ้ย อดทน เราจะผ่านมันไปด้วยกัน <laughs> แล้วเราจะออกจากรูเราแบบตัวจะแตก เดี๋ยวกินต่อก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะหมดหรือเปล่า ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่